ใครที่มีปัญหาอยากใช้รถไฟฟ้า แต่ก็กลัวไม่มีสถานีชาร์จ แต่อีกใจหนึงก็อยากประหยัดทำไงดีนะคะวันนี้โบแนะนำคันนี้เลยค่ะ MG HS PHEV ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวนะคะ PHEV ตัว X นะคะก็คือเป็นของค่าย MG ถ้าจะพูดถึงรถในระบบ Plug-in Hybrid คืออะไร ต้องบอกก่อนว่า Plug-in Hybrid คือการผสมระหว่างไฟฟ้าล้วน และน้ำมันล้วน ไม่ใช่ระบบไฮบริดไม่มีการชาร์จไฟกลับเข้าตัวเองแล้วมาทำให้ระบบไฟฟ้ามีเหมือนไฮบริดไม่มีคันนี้คือการชาร์จด้วยไฟบ้านเท่านั้น เสียบเข้าไปที่รถ เขาถึงเรียกว่า Plug-in Hybrid ก็คือเอาปลั๊กเนี่ยแหละปลั๊กบ้านเนี่ยค่ะเสียบเข้าไปที่รถนะคะเพื่อใช้งานในโหมด EV ซึ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งก็จะวิ่งได้ประมาณ 70 กิโลเมตรเหมาะกับใครบ้าง คันนี้หากวันนี้คุณเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากประหยัดไม่ได้อยากมีรถ2คัน มีรถคันเดียวพอแล้วในบ้าน อยากประหยัดในชีวิตประจำวันขับรถไปทำงานไปกลับอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 70 กิโลเมตรต่อ 1 วันนะคะ นอกนั้นก็ไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วแต่นานๆทีออกต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลเพราะว่าจะไม่มีสถานีชาร์จ ไม่มั่นใจในรถไฟฟ้า 100%อันนี้เป็นโจทย์ที่โคตรน่าสนใจและตรงประเด็นของคุณที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันสามารถประหยัดได้ในชีวิตประจำวัน ถ้าในทุกๆวันคุณวิ่งไม่เกิน 70 กิโลเมตร คุณสามารถใช้เจ้ารถคันนี้โดยไฟฟ้าแท้ 100%น้ำมันคุณจะไม่ได้แตะเลยนะคะ นอกจากเวลาคุณไปต่างจังหวัดไปเทศกาลคุณยังห่วงในเรื่องของว่าเอ๊ะ ถ้าวันนี้ฉันไปต่างจังหวัด ฉันจะมีสถานีชาร์จไหม ฉันต้องไปแยกกันชาร์จแน่เลย ฉันไม่โอเค ฉันไม่อยากเป็นแบบนั้น ก็แค่ใช้น้ำมันในการเดินทาง 100%ไม่ต้องใช้ไฟฟ้ารถก็สามารถวิ่งและขับเคลื่อนได้อีกเช่นเดียวกัน อีกโจทย์หนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคุณแม่นะคะ แล้วมีหน้าที่ไปรับส่งลูกซะด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะไปรับส่งลูกแบบสบายๆชิลๆนะคะ วันหนึ่งเนี่ยประหยัดได้อยู่ที่ประมาณ 60 กิโลเมตรนะคะ แล้วยังเป็นคุณแม่อยู่นะและยังต้องใช้รถออกต่างจังหวัดอยู่เจ้าคันนี้นะคะเวลาเขาใช้โหมด EV 100%เนี่ยเวลาคุณแม่ไปรับลูก คุณแม่ไปรอไปรถติดหรืออะไรก็ตาม คุณแม่สามารถที่จะสตาร์ทโหมด EV ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ โรงเรียนไม่มีการไล่คุณดับเครื่องแน่นอน เพราะจะไม่มีเครื่องยนต์ทำงานร่วมด้วยเลย มันจะเป็นไฟฟ้าแท้ 100%และที่สำคัญอย่างที่ 3 ที่รู้สึกว่ามันน่าใช้ที่สุด ถ้าพูดในเรื่องของบ้านเรานอกจากรถไฟฟ้าตัดออกไป Plug-in Hybrid จะมีในรุ่น BM 330e หรือว่า Mercedes-Benz เท่านั้นในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นนะคะรุ่นอื่นเนี่ยกล้าพูดเลยว่าล้านกว่าขึ้น 2 ล้านกว่าขึ้น และในขณะเดียวกัน ไอ้เจ้าคันนี้เนี่ย เวลาออกห้างมันก็ล้านกว่าขึ้นเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้เป็นมือ 2 ทางเลือกปี 2021 ค่ะทุกคนค่ะ รถใหม่warranty ศูนย์มีครบตรวจสภาพและจาก Goo Inspection ที่คุณมาริโอเมาเลอร์นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ที่หน้าทีวีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าคันนี้เนี่ยนะคะวันนี้ราคาโคตรพิเศษ หน้าป้ายไปเปิดสคบเลย 747,000 วันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์เหลือเพียงแค่ 699,000 บาท เอาส่วนลดไปเลย 4-50,000 บาท โดยที่แค่คุณจัดไฟแนนซ์เท่านั้นค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยด้วยนะคะ 7 ปี 3.99 จาก 4.99 คนไหนเป็นพนักงานบริษัท คนไหนเป็น salary มาเอาดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะคะ ออปชั่นภายในเหมือนที่รู้อยู่แล้วค่ะ กล้อง 360 องศา ไฟ Ambient Light Panoramic Sunroof เครื่องเสียง Bose นะคะ แล้วก็ยังรวมไปถึงในส่วนของระบบช่วยเบรกด้านหน้า ปัดกลับเข้าเลน เตือนออกนอกเลน Adaptive Cruise Paddle Shift คันนี้จัดออปชั่นทุกอย่างคือรถยุโรปแท้ๆ เพิ่ม plug-in เข้าไปเหมือนที่โบบอก วันนี้ไปดู BM 330e plug-in นะคะทุกคนค่ะ มือ 2 อยู่ล้านกว่า แถมค่า maintenance ที่โคตรแพงนะคะ BSI หมดแล้ว คันนี้ warranty ศูนย์เหลือแน่ๆ4ปีหรือว่า 120,000 โลค่ะ แบตเตอรี่รับประกัน 8 ปีหรือ180,000เหมือนเดิมเหมือนรถไฟฟ้าของ MG เขาเลย เพราะฉะนั้นใครสนใจคันนี้นะคะย้ำอีกรอบ ถ้ายังไม่รู้ว่ามันเหมาะกับใครกลับไปฟังที่ต้นคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะและกลับมาตัดสินใจกัน เพราะโปรโมชั่นนี้ให้เฉพาะคนที่ออกรถไปในเดือนนี้เท่านั้นค่ะ ออกรถ0%นะคะทุกคนค่ะไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนที่ประมาณ 11,000 บาทตลอดสัญญา 84 งวด และยิ่งถ้าใครเป็นพนักงาน salary มีเครดิตดีเกินปี หรือเป็นข้าราชการเอาดอกเบี้ย 3.99 ไป คันนี้ผ่อนแค่หมื่นเดียวเท่านั้นค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะทักมาตาม contact ด้านล่างนี้อยากได้ไฟล์ตรวจสภาพทีมงานเรามีให้จาก Goo Inspection อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ไปถึงหน้าบ้านนะคะ มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกเลยว่าหลายข้อกังวลที่หลายคนกังวลในเรื่องของน้ำมันรถไฟฟ้าน้ำมันรถไฟฟ้ารถน้ำมัน ไม่อยากลงทุนเยอะอยากลองใช้เอาคันนี้ไปลองใช้คุณจะได้ทั้ง feeling รถไฟฟ้า และคุณยังคงปลอดภัยโดยการขับเคลื่อนรถโดยรถน้ำมันได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะใครสนใจคันนี้ทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ